มื้อนี้กะนะครับผมมาพ้อกันอยู่ที่จังหวัดสระแก้วนะครับผมอำเภอเขาฉกรรจ์นะครับ บ้านนี้ยังพ่ออันนี้บ้านนั้นก็ บ้านเกียรติจำปานะครับผมบ้านเกียรติจำปา L3608 นะครับสีน้ำเงินกระบอกเหลือง สติกเกอร์สวยๆสะท้อนแสงนะครับ ปลดแบบอัตโนมัติยกได้ประมาณ200โลขึ้นแล้วพี่น้องเด้อแต่รถน้อยเขาก็จะไปยกหลายๆเอาจากสองผืนก็พอแล้ว นะครับขับว่าเป็นกับมีนะครับเด้อ <laughs> โอ้ นี่ครับสวยๆไปเลยนะครับ ตัวหน้านะครับสามารถถอดได้นะครับมันเป็นเพจนะครับ พี่น้องถ้ามันเคียงมันหยังก็เอาออกได้นะครับเดี๋ยวสติกเกอร์แม่โอ้ยติด นี่ครับ ตัวนี้นะครับเป็นเพจยึดสามารถถอดออกได้นะครับผม ถอดประกอบได้ทุกชิ้นนะครับ รุ่นนี้สิบ่ได้เชื่อมตัวรถจากจุดนะครับ นี่ครับ FC อำเภอเดียวกันเลยนะครับ แม่เราอยู่อำเภอคงคือกันนะครับกับผมนี่แหละ เรามีน้องเราเป็นคนโนนไทยนะพ่อเนาะ คนโคราชมาเจอกันนะครับผมว่าเบิร์ดสาแก้วคนโคราชอะ นี่ครับนี่เห็นพ่อมาเบิ้ง มันเกียบถึงดินผมเด้ พูดนะครับ
ได้อยู่พอเขียวแล้วเนาะเล็กตัวนึงน่ะ
เนี่ยนะเบิ้งเจ้าวาวางเด้อวางลงให้พ่อเราเบิ้งแล้วยานมันสูงว่าซั่นว่าหั่นนี่ พูดนะ สวนกองมันต่ำลดแล้วนั่น <laughs> กองมันสินูนขึ้น นี่ครับ อยู่แถวแถวทรัพย์สมบูรณ์แถวแถวอันนี้แหละครับ บ่ไกลกันนะครับเพราะว่า บ่แม่นมีหลายคันแล้วเด้อแม่อยู่นี่ ที่พวกผมเคยมาติดไว้นะ
บ่ สายนี้
มีบ้านหยังเกาะผมลืมเบิดแล้ว
แค่อันเดียว เขาดินเขาดิน
เขาดินเด้
เขาดินหนองว่าแล้วก็
เขาดินของสามัคคีที่พวกผมมาติดไว้อะ
ใช่
จำบ่ได้พี่น้องต้องให้บอกลูกค้าให้แม่แล้วบอกนะครับมันหลาย นะครับผู้ใดอยากได้สีน้ำเงินกำลังมาแรงนะครับผม มันที่เข้ากันกับตัวรถนะครับเพราะว่ามันที่ตัดกันนะครับ กับสีเขียว แล้วมันเฮ็ดให้รถเฮาใหม่ขึ้นมามีพลังขึ้นมาเลยนะครับ เนี่ยเวลาเฮาติดปุ๊บมันสิงามขึ้นมาทันทีนะครับสีน้ำเงิน นี่ครับ เป็นเหล็กรางน้ำทั้งชุดทั้งคันนะครับผม ที่สำคัญนะครับ มาติดตั้งฮอดหน้าบ้านเลยนะครับพี่น้อง กระบอกใหญ่นะครับ กระบอกเขาใหญ่ๆไปเลยนะครับผมตัวนี้ พูดนะครับ
ต้องปลดผ้าลูก ปลดผ้าลงนะ
ปลดผ้าต้องมีน้ำหนักแม่
อ๋อ
มันต้องมีน้ำหนักเอาล้อรถลุงเช่น
อุ้ยมันจะไม่หล่นเหรอ
ไปก็ให้มันหล่นเนาะ
ไม้ยังจะดีกว่า
บ่เอาล้อรถนั่นแหละบ่ต้องยกสูงบ่ต้องยกสูง เอาล้อเดียวก็ได้สำหรับผ้าแม่ นะครับ นี่ละ ทดลองเสร็จแล้วก็เอากลับบ้านเฮารถเอากลับโคราชเลย นี่ พอดีเลยนี่ นี่ครับทดสอบด้วยช่างชินนะครับช่างใหญ่ ประจำอู่ นี่ครับ ติดตั้งไม่เกินชั่วโมงครึ่งก็เสร็จแทบทุกคันนะครับช่างชินแล้วบอก ถ้าเกินนี่สร้างไปเหี่ยวไปสั่นแล้วป่ะ บ่ เอากระติกออก เอานิดเดียว นิดเดียว เอาวาง ปลด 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 เออ เอาลูกชิ้นอีกหนึ่งรอบนะครับ นี่ครับ สวยงามนะครับ ตามสเต็ปของเราจะเป็นสองจังหวะ เพื่อให้พี่น้องเขากอง่ายๆนะครับเด้อตัวนี้ ถ้าเอาสเต็ปเดียวมันสิกอยาก เพราะว่าเขาจะดึงผ้าเขียวไกล เพราะฉะนั้นเขาต้องเฮ็ดสองสเต็ปนะครับ มันถึงดึงง่ายนะครับ เนี่ยมันจังหวะมันสิได้ดึงถึงเร็วๆนะครับ เอาสูงอีกนิด สูงอีกนิด พอ โอเค พอใจไป เอาอีกบ่ <laughs> ไม่ต้องแบกอีกต่อไปนะครับ ปลดผ้าเขียวได้บ่ล่ะ มันเปลี่ยนบ่ล่ะ นี่ครับ ก็ 36 แรงนะพี่น้องเด้อ ตัวนี้นะครับ ทุกอย่างใช้เหล็กรางทั้งหมดนะครับผม นี่ครับ เหล็กรางนะครับผม ทุกจุด ตัวนี้ก็จะเป็น control นะครับ
ตัวนี้เขาว่าเอาใช้ตะข่าย
คอนโทรล ตัวนี้ก็ดึงแบบสบายๆนะครับ กระบอกเหลืองสวยๆไปเลย นี่ครับ ติดอยู่อู่ก็ติด อยู่นอกสถานที่ก็ติดนะครับ แล้วแต่ความสมัครใจของลูกค้าหรือของ FC เฮานะครับผม นี่แล้วแต่เลยนะครับผม ให้เลือกได้ตามใจชอบ แต่ถ้าติดอยู่นอกสถานที่ก็ต้องตามคิวตามเวลาแหละครับพี่น้อง ตามที่เฮานัดหมายกันนะครับ นัดหมายบางครั้งก็ไปก่อนเวลา บางครั้งก็เกือบสิ <laughs> บ่ทันก็มีนะครับ เพราะงานมันหลายนะครับเด้อ โก้เอ้ย ถ้าบ่ขันน็อตก็บ่ต้องใส่ให้เพิ่นก็ได้ดอก นี่ ถ้าบ่ใส่ก็บ่ต้องขัน ถ้าบ่ขันก็เอาถอดออกให้เพิ่น <laughs> นี่นะก็ เออ นี่ละ จังซี่แหล้ว <laughs> ต้องเช็คดูอีกรอบนะจ๊ะ <laughs> นี่ครับ ก็ทุกอย่าง นี่แหละ
ขันอยู่ แต่ว่าขันบ่ครบ
ชิ้นเอาสีมาอีกหน่อยนิดนึง กระดาษมานำ นี่ครับ ทุกอย่างยึดเพจเบิดนะครับ ตัวนี้ก็จะขึ้นบนรถ นี่แหละ กระบอกเหลืองนะครับเด้อ ก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง ตัวดึงตัวหยังก็ติดกันเบิดแหละครับ
เดี๋ยวมันก็ได้รู้แหละ
ตัวนี้
เด็กน้อยหมู่นี้แหละ มันสิไปตัดหัวน่ะ เอ้ย ถ้ามันเห็นรถอย่างนี้แล้วมัน
โอเคเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเฮาไปต่อกันที่จังหวัดกาญจนบุรีเลย สองคันรวดนะครับ เป็นฟอร์ดนะครับ เนี่ย ชิ้นเอาสีมาให้หน่อย นิดนึง เห็นไหมเนี่ย ครับผม เดี๋ยวไขแล้วขันน็อตก่อนลืมนะครับ ต้องเช็คอีกรอบนะจ๊ะ ทำเสร็จแล้ว เช็คทุกอย่าง เพื่อมันไม่ลืม มันลืมอยู่แล้วล่ะ มันหลายจุด บ่ลืมอย่างใดก็ลืมอย่างหนึ่งพี่น้อง มันหลายจุดแฮง เราต้องย่างเช็คอีกนะครับ นี่ โอเคนะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็นี่แหละ ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับผม ถ้าผู้ใดสนใจก็ฟ้าวสั่งนะครับ อย่าไปสั่งตอนมันตกขี้นรกก็พอนะครับผม เนี่ยต้องสั่งก่อนล่วงหน้าจักเดือนสองเดือนน่ะสิเป็นการดีมากที่สุดนะครับผม โอเคครับผม สวัสดีครับ